วิดีโอนี้จะเสนอการใช้แผ่น P หกสิบเจ็ด ในการอ่านพิกัด แปด ตัว เราต้องการทราบว่าพิกัดบริเวณยอดเขาชนไก่ จะเป็นพิกัด แปด ตัวเท่าไหร่ วิธีการตอนที่หนึ่ง เราดูที่บริเวณนี้ ใกล้เส้นตั้งด้านซ้ายเส้นนี้คือหมายเลขอะไร นั่นก็คือเส้นตั้งที่ สี่สิบสาม จากนั้นเราทดไว้ก่อน จากนั้นวิธีการต่อไปเมื่ออ่านเส้นตั้งอันดับแรกเสร็จแล้วให้อ่านเส้นนอน เนื่องจากว่าเวลาอ่านให้อ่านซ้ายไปขวาจึงต้องอ่านเส้นตั้งก่อน จากนั้นอ่านขึ้นบนก็คืออ่านเส้นนอนขึ้นไป เรามาดูว่าบริเวณยอดเขาชนไก่นี้ อยู่เส้นนอนที่เท่าไหร่สังเกตได้ว่าเราอยู่ยอดเขาชนไก่ของเราอยู่บริเวณเส้นนอนที่ หกสอง เราก็ทดไว้ จากนั้นให้เราใช้เครื่องมือที่เรียกว่า P หกสิบเจ็ด บริเวณกึ่งกลางจะมีรูๆอยู่ เอาขอบด้านซ้ายของของรูนี้นะฮะ มาแตะที่ยอดเขาชนไก่หรือที่หมายเลย บริเวณนี้ ทาบเข้าไปแล้วให้ทำการอ่านว่าจากจุดเนี้ย จากเส้นตั้งที่ สี่สิบสาม เนี่ย มาถึงบริเวณยอดเขาชนไก่ทางด้านขวาเนี่ย ห่างกันกี่ช่อง นั่นก็คือห่างกันหนึ่งช่อง จากนี่มานี่นะฮะ หนึ่งช่อง แล้วก็มาเติมได้นะที่เราทดไว้ หลักตัวที่จุดตัวสุดท้ายของเลข ชุดแรก ไม่มีเศษไม่มีอะไรเราก็เติมศูนย์ไป หลังจากนั้น มาอ่านในแกนนอนเส้นขนาน อ่านขึ้นบน เรารู้แล้วว่ามันอยู่บริเวณเส้นนอนที่หกสิบสอง ให้เราพิจารณาดูจากบริเวณนี้ห่างจากเส้นนอนที่หกสิบสองเท่าไหร่ นี่หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สามอยู่นี่แต่ยังไม่ถึงสี่ น่าจะเป็นสามห้า หนึ่ง สอง สามยังไม่ถึงสี่ก็เป็นสามห้า ดังนั้นบริเวณนี้ก็ต้องเติม สามห้า เพราะฉะนั้น เขายอดเขาชนไก่ จะอ่านพิกัดได้สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สาม ห้า